โอ้ต้นไม้สีสวย แสงแดดสะท้าน วันนี้เรามาต่อที่โลนะจ๊ะ
Lowe's. Da, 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 da. Show you what I have to do.
You have to get back them, right?
Yeah.
วันนี้เรามาซื้อ อุปกรณ์ไฟฟ้าที่โลนะคะ แต่ว่าสามีมาแล้วครั้งหนึ่ง แล้วก็จะต้องมาเปลี่ยนค่ะ คือเป็นอุปกรณ์ของ ที่เป็นคัตเตอร์ มาเปลี่ยนแล้วก็ เลือกใช้ให้มันถูกที่เราต้องการใช้นะคะ เราต้องการใช้อยู่ที่ how much amp we want?
20.
20 Why you get back to them? What happened? Why you get back to them?
These 15. I want 20.
อ๋อ สามีซื้อแบบ 15 ไปนะคะ 15 แอมป์แต่ว่าเขาต้องการ 20 แอมป์
Are we going to use microwave?
ก็เลยต้องมาเปลี่ยน Yes.
We are.
Yes. Or that guy explained to you about microwave too, right? You have to put more amp, right?
2, 2, 1, 9, trigger.
เราจะใส่ไมโครเวฟไปด้วยนะคะ แต่พอดีไปเจอคนที่เขาเป็นไฟฟ้านะคะ อยู่ที่ Home Depot เขาก็เลยอธิบายว่าถ้าจะ เพิ่มในเรื่องของ ไมโครเวฟด้วยก็จะต้อง เพิ่มแอมป์เข้าไปด้วยนะคะ จากสามีซื้อ 15 แอมป์ก็เปลี่ยนมาเป็น 20 แอมป์แล้ว
Can you carry that right there?
โอเค this one 15, right? นี่
Yeah, we're going to take them back.
15 Lowe's บรรยากาศของ Lowe's ตอนเช้านะคะ ตอนนี้ก็ 8:20 น.ไม่มีคนเลยค่ะ แอนชอบเดินแบบนี้แหละ แบบไม่มีคน Lowe's นี้เขาจะขายอุปกรณ์ในเรื่องของการ สร้างบ้านเนาะ มีทุกอย่างอะค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์ตกแต่ง ไมโครเวฟ ตู้เย็น แล้วก็
I think I'm gonna go get that thing out of the car and buy a different one because this going to be more amp, and so I need a larger amp breaker.
โอเค
125.
พรม What we doing today?
I am working on window.
Window for order and pick up, right?
Service window.
อ๋อ service window นี่ เพื่อนๆเห็นไหม
Huh?
ตอนนี้ก็ คือทำฐานเนาะ มั่นคงให้กับหน้าต่างสำหรับเสิร์ฟลูกค้า หน้าต่างของแอนก็จะมีทั้งหมด 3 บานนะคะ แต่บานตรงกลางนี้จะเป็นบานที่ ติดเลย ไม่สามารถสไลด์ได้ จะสไลด์ได้ข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวา อันนี้เพื่อนๆดูออกไหม นี่ค่ะ ตรงที่เขาวาดลายไว้ วาดเส้นไว้เนาะ ก็จะใส่ไม้แบบนี้ นี่ แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นไม้ เพื่อที่เป็นขอบของหน้าต่างอะค่ะ ตอนนี้ได้แล้วข้างหนึ่ง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นขอบของหน้าต่าง ซึ่งกำลังทำอยู่ วันนี้คิดว่าน่าจะเสร็จ แต่ยังไม่ตัดรอให้หน้าต่างมาก่อน ค่อยตัดเป็นช่องตรงนี้ว่างๆออกไปนะคะ ช่องที่เราวาดรูปที่เป็นสี่เหลี่ยมเนี้ยออกไป เสร็จแล้วหนึ่งอัน
Good.
Good.
Do again. I have one more.
No.
Okay.
เนี่ยถ้าเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แบบนี้ ข้างตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เอาไปใส่น็อตตรงโน้น คือทำขอบหน้าต่าง How many day we build truck, darling? 3 day now นะ
Don't know.
3 day. Oh, he have song too. He happy นะเนี่ย Oh, maybe you happy when you know have me here.
Need your help.
What? วันนี้มาช่วยสามีทำ food truck
Just put your foot up here like this.
โอเค
Easy, not real hard.
โอเค
And I'm gonna cut that. Ping.
โอเค เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆก่อน เนี่ยแอนเพิ่งมาจากบ้าน Airbnb นะคะเพื่อนๆ
Hey, I got all the electric on this side, Grant.
ปวดหัวมากเลย กับลูกค้า พักแค่2วัน ยกเขา Airbnb เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังทีหลังเพื่อนๆ What you do electric? You do already?
Yeah.
Oh.
I need just go like this.
Okay.
Not too hard.
Okay.
Just keep it down.
อันไหนเนี่ย
Don't let it move.
โอเค Oh, he have song. <laughs> Oh my God.
Work hard with song.
Happy to work. He happy to work.
Quiet. Here I go.
Okay.
12 and 14, 48, 58.
You need help?
I don't.
You want talk? มานั่งให้กำลังใจ
I'm not a professional because I don't have all the tools I need, but I can make it work because I have brain for that.
Big brain. Who big more than you? Me ไง
Big what? Big, big,
Big brain.
big attitude. It's not sticking very good. Dirty.
ตอนนี้ทำหน้าต่าง ตอนนี้ทำฐานของหน้าต่าง ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็เลยต้องเดินสายไฟด้วย เดินสายไฟก่อนที่เราจะแปะ insulation นี่เห็นไหม นี่ทำสายไฟก่อน ว่าเราจะให้ปลั๊กมันอยู่ตรงไหน ตรงนี้ก็จะเป็นบล็อก ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องของเก็บแอมนะคะ วันนี้ทำหน้าต่าง วันนี้คือวันที่3ของการทำรถ food truck นะคะ
นะคะ
ตอนนี้เราก็ได้หน้าต่างแล้ว ขึ้นโครงของหน้าต่างค่ะ แล้วก็ สายไฟเราก็โยงไปตรงที่เราต้องการที่จะ ใส่ เต้าเสียบเนาะเขาเรียก นี่ค่ะ ตรงนี้แอนอยากได้ปลั๊ก แล้วก็ตรงนู้นด้วย อยากได้ปลั๊กไว้
Shazam!
เสียบแม่พอดีเลยสามีบอก
No good. I have to cut that down a little bit.
อ๋อ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นปลั๊กอีกอันอยู่ตรงนี้ แล้วก็วิ่งสายไฟมาตรงนี้ วิ่งมา วิ่งมา นี่ค่ะ วิ่งมา ตรงนี้ก็จะเป็นบล็อกของคันเอาท์ บล็อกของคันเอาท์อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราทำฝั่งตรงนี้เสร็จแล้ว ฝั่งหน้าต่างเสร็จแล้ว ก็คือ ทำเสร็จนี่ก็คือหมายถึงว่า โยงสายไฟเนาะ รันสายไฟไปตรงที่ รันสายไฟตามจุดที่เราต้องการ แล้วก็ตั้งหน้าต่าง แล้วก็ใส่ insulation แล้วก็ไม้อัด แล้วก็ตีไม้อัดค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะมาทำฝั่งทางนี้ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นฝั่งของวางครัว ก็คือจะเป็นพวก เตาต่างๆนะ วางตรงนี้ เตาทอด เตาผัด แล้วก็ตู้เย็น ตอนนี้รถ food truck ของเราก็ได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วประมาณ 10% นะคะเพื่อนๆ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของรถกินดี Thai food truck สร้างเองแบบ DIY เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของรถ food truck นะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามชม และแอนก็จะมีคลิปใหม่ๆของการทำรถ food truck ออกมาเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ